วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้อะไรจะทำ ก็เลยไปซื้อยำ
Yeah.
จะ
กินยำ
<laughs>
มึงเอาไหม มึงเอาไหม แต่หลับตาอยู่ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ผมก็เลยให้มันนะครับไปอยู่ข้างล่าง
มึงช่วยกูจ่ายค่าเช่าไหม ถ้าไม่ช่วยจ่าย ออกไป สวัสดีครับ
พวกเราวง Only Monday และตอนนี้อยู่กับ
Only Monday
The Concert ชวนเล่นผมทีนักร้องนำครับ
The Concert ชวนเล่น ผมเฟรมมือกลองครับ
ผมโปรดมือเบสครับ
มา
อ่ะเริ่ม
แต่เราแต่เรามีกฎใช่ไหม
มีกฎว่าขอให้ทั้งสามคนเลือก truth หนึ่งแล้วก็ dare หนึ่ง
อ่าฮะ
อ่า จะได้เท่ากัน
เออเท่ากันอ่าหยิบเอานะ เพราะว่าผมว่าถ้าเขย่าเนี่ยมันจะนาน
ครับ โอ้โห ต้องหลับตาขนาดนั้น
ฮึส
เบลละ
เลขสิบครับผม เดี๋ยวดูซิ
ยิ้มให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค้างไว้สิบวินาที
<laughs> มาอ่ะพร้อมครับอ่ะหนึ่งสองสาม
พร้อมยัง กี่วิแล้วอีกห้าสี่สี่จุดห้า
โอ้โหเหลือจะไม่นะ
สาม สองหนึ่งเอาเลย
โอ้
เอ๊ะ
เลขสามเลยอ่ะ
แล้วผมขอเป็น truth ก่อนแล้วกัน
อ๋อ
เย้ ผมชอบเล่น
ท้าทายอำนาจมืด
ผมชอบเล่นความจริงอยู่แล้ว
นี่
สิบเหมือนกัน
เอาละ
เฮ้ย
เอาละ
สิบเหมือนกันว่ะเดี๋ยว
อ่ะไหนข้อสิบคืออะไร
เล่าเรื่องลี้ลับที่เคยเจอ โอ้โห
อ๋อ เอาละ
อ่ะ ผมจะเล่าเรื่องนี้แล้วกันครับ มันไม่ใช่เรื่องของผมหรอก มันเป็นเรื่องของคุณแม่ผมครับ เมื่อตอนนั้นนะผมยังไม่เกิดเลย พี่ผมมาเป็นลูกชายคนกลางนะครับ แล้วมีพี่ชายคนโตและน้องชายคนเล็ก พี่ชายคนโตเนี่ยตอนนั้นเขายังเป็นเด็กอยู่ อายุประมาณแบบสี่ห้าขวบอะ ตอนนั้นสมัยก่อนคุณแม่จะอยู่ที่บ้านจะเป็นบ้านไร่ครับ มันจะเป็นทางที่ดินลูกรังเข้าไปแล้วสองข้างทางเป็นนา เฮ้ยมีซาวประกอบเลยเหรอ คุณแม่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา พี่น่าจะเคยรู้ เอ้ย เคยเห็นมอ มอเตอร์ไซค์แบบเออนั่นแหละ มอเตอร์ไซค์เคยเห็นแบบเหมือนแบบโซนิกป่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าแดดอะ
อ่า
อ่า
อันนี้เก็ต
แดดหรือเทน่าสักอย่างนี่แหละก็ขี่มาก็เอาพี่เอาพี่ชายนั่งหน้ามาด้วย แล้วทีนี้ระหว่างทางเนี่ย มันไม่มีไฟอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเถียงนาถูกไหมครับ แล้วมันก็เป็นทางลูกรังยาวๆ แล้วระหว่างทางอ่ะ แม่บอกว่าเห็นผู้หญิงปั่นจักรยานอยู่ ก็เลยจะแบบจะขี่มอไซค์อ่ะแบบเลี้ยวเข้าไปเพื่อจะส่องไฟให้เขากลัวเขามองไม่เห็นทาง
อืม
แต่ว่าระหว่างทางก็คือระหว่างที่กำลังจะหักมอไซค์เข้าไปอ่ะ คือหลังจากที่หักปุ๊บเข้าไป คือผู้หญิงหายไปแล้วครับ จักรยานก็หายไปด้วยเลย มันแค่เสี้ยววินาทีเองนะ
แบบฟุบ
ปึ๊บหายเลย
หาย
มันไม่มีทางที่เขาจะลงข้างทางแน่นอน ถ้าลงข้างทางอย่างน้อยได้ยินเสียง หรือไม่ก็ไม่เออต้องเห็นเออต้องช่วยด้วยอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ก็เห็นภาพช่วยด้วย
หลังจากนั้นก็แม่ก็เลยบอกว่า แม่ก็บุกกลับบ้านเลย
บึ่งเลย
บึ่งเลย
<chuckles>
อ่า ประมาณนี้ครับ เรื่องลี้ลับ ผม ผมเองอะผมไม่เคยเจอ
เออ
อยากเจอเหมือนกัน
เอางี้ครับ มีเรื่องหนึ่งผมเล่าให้ฟัง ตอนนั้นผมอยู่ ผมเช่าบ้านอยู่กับเฟรม แล้วตอนนั้นเหมือนแบบว่าผมโดนผีอำ โดนผีอำ แล้วก็ผมรู้สึกว่าทรมานมากเลย แล้วเสร็จปุ๊บ ผมก็รู้สึกว่าในห้องเนี้ยมีอะไรแปลกๆ ในห้องนอนผม ผมก็เลยเดินไปห้องนอนเฟรม บอก เฟรม ว่ามีผีแน่เลย เฟรมก็ เฟรมก็เลยเดินเข้าไปในห้องผม แล้วก็ด่าผี
ผม ผมด่าผีเลยครับ ผมบอกว่า ผม
<chuckles>
ผมไม่กลัวครับ ก็เลยบอกไปว่า อย่ามาหลอกเพื่อนกู
<chuckles>
มึงเป็นใคร มึงช่วยกูจ่ายค่าเช่าไหม
<laughs>
ถ้าไม่ช่วยจ่าย ออกไป <laughs> หลังจากนั้นมามันก็ไม่เคยเจออีกเลย
<laughs> ใช่ ของแท้ ของแท้คนนี้
ผมแดดีกว่าครับใกล้ตัวดี
อ่า โอเคอ่ะ
อ่า
หยิบเลย ฟืบ เลขอะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ครับผม มองตาเพื่อนด้านซ้าย โดยห้ามเห็นฟัน ถ้าใครแพ้โดนลงโทษ ซ้ายไม่มีเพราะฉะนั้นขวาเอา
ห้ามเห็นกัน
ถ้าใครยิ้มใครเห็นฟันใครหลุดขำแพ้
แพ้โดนลงโทษ
หน้าไอทียิ่งตลกอยู่ด้วย
มา
<laughs>
สามสองหนึ่งเริ่มทำไมได้ยินใครหลุด
มันเอามือช่วยด้วยเว้ย
โอเคถูกละ
โอเค
โอ้ไม่ชั่ว
ฟึบ
เบอร์อะไรอะ
เบอร์อะไรวะ เบอร์แปดครับผม
เบอร์แปดให้คะแนนความคลั่งรักของตัวเองเท่าไหร่จากเต็มสามร้อยสองคะแนนอือหื
พูดดีๆนะ
อ
อะไรนะ
อืม
ผมให้สามล้านสองเลย
โอ้โอ้ยหวานเจี๊ยบ
อย่าลู
ผมให้เต็มที่ครับ
อืมกูแต่ต่อแล้วกัน
เอามันก็ต้องแดดิ
เอาแต่อีกแล้ว
เอ้า เฮ้ย ทำไมคุณเลือกเลขเดียวกับผมเลยเนี่ย
โอ้
ชอบเลขเดียวกันเหรอ
แต่งเพลงสดๆหนึ่งท่อนโดยจาก keyword สามคำเล็บเจลตัวแม่กินยำ
มึงแต่งให้ได้นะ
<laughs> ได้ครับ
หนึ่งเวิร์ส หนึ่งเวิร์ส
ได้ได้ได้เอ่อ
เอ้ยเอ้ย
แรปเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ย
Yeah อ่า one two
เอ้ย
ตกกลางวันเธอเลิกทำงานออกไปทาเล็บเจลอย่างกับตัวแม่
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้อะไรจะทำก็เลยไปซื้อยำ
yeah
จะ
กินยำ
<laughs> ฟึบ เลข
ห้าครับ
ห้าครับผม เพื่อนในวงที่เรารู้สึกว่าแปลกแล้วแปลกยังไง
<laughs> อ่าโอ้เยอะเลยครับ
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
<laughs>
ละเมอครับ มันจะมีครั้งหนึ่งครับที่แบบว่า มันมานอนห้องผมครับ
<laughs>
มันละเมอจะต่อยผมครับ มึงเอาไหม มึงเอาไหม แต่หลับตาอยู่ ผม เฮ้ย ใจเย็น ๆ ผมก็เลยให้มันน่ะครับไปอยู่ข้างล่าง แล้วสักพักมันก็เดินละเมอขึ้นมาบนห้องนอนผม แล้วก็กระโดดตีลังกา ขึ้นบนเตียงผมครับ แต่มันจำอะไรไม่ได้
ผมเมาภาพตัดครับ แล้วก็เลยไป คนก็เลยแบกผมไปนอนห้องมัน แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรครับ มารู้อีกทีตอนเช้าแล้ว <laughs>
จริงๆไอทีมันมีเหตุการณ์แปลกๆอย่างหนึ่งครับ คือ
อ่ะตอนนี้ไม่ใช่เฮียปวดเล่าคนเดียว
เออ
มึงอ่ะ
กูเผามึงละ อันนี้เรื่องตลกมาก อันนี้คือตากล้องเล่าให้ฟังครับ นอนอยู่ด้วยกัน อยู่ๆวันหนึ่ง
โอ้
มันเหมือนมันนอนเยอะเกินนะครับ
ไปมาแล้ว
มันก็แบบอยู่ๆก็เด้งลุกมาขึ้นมาจากเตียงแล้วก็แบบกังฟูแพนด้าฮะเฉยเลย
คือคือหลายคนชอบแซวว่าผมเหมือนอโป
<laughs>
ตั้งการแบบเนี้ยเหมือนกังฟูแพนด้า
แน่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 
ครับผมก็ฝากอัลบั้ม Hotel Room สามศูนย์สอง ของพวกเรา Only Monday ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ผมเจอกับพวกเรานะครับ ได้ที่ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับ คอนเสิร์ต We Are Only Monday ครับผม
Only Monday
เจอกันครับ
จริงๆมีวันที่ยี่สิบสองด้วยนะ